ผมได้ยินเรื่องเล่าของคุกเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ เพราะข่าวลือว่าวิญญาณนักโทษยังคงวนเวียนอยู่ ผมไม่เชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่ แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันมากกว่า ผมเลยตัดสินใจบุกเข้าไปสำรวจคนเดียว ตอนกลางคืน ประตูเหล็กผุพัง เปิดอ้าท้าทาย ผมก้าวเข้าไปข้างใน ความเย็นเยือกสัมผัสผิว ราวกับมีใครจ้องมอง มีใครอยู่ไหมครับ ผมตะโกนออกไป เสียงของผมก้องกังวานในความมืดมิด ทันใดนั้น ออกไป เสียงกระซิบแหบพร่าดังออกมาจากมุมมืด ผมขนลุกซู่ ผมเดินตามเสียงนั้นไปอย่างช้าๆ ไฟฉายส่องกระทบเงา ดูเหมือนคนยืนอยู่ ใคร ผมถามเสียงสั่นเครือ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ผมเห็นเงาเคลื่อนไหว ผมหันหลังวิ่งสุดชีวิต เสียงกรีดร้องตามหลังมาติดๆ ผมไม่กล้าหันกลับไปมอง ผมวิ่งออกมาจากคุกร้างนั้นได้สำเร็จ สาบานกับตัวเองว่าจะไม่กลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย เรื่องเล่าที่ได้ยินมาทั้งหมด มันเป็นเรื่องจริง วิญญาณร้ายยังคงวนเวียนอยู่ในคุกร้างนั้นจริงๆ